จะได้ของใคร
มา
พอสิเยอะยาก
ไม่ถ่ายเป็นคลิปๆไง
ของฉันหรือเปล่า
ได้หมดเลย
ของใครของใคร
อะไรวะ
พันห้า
ใครได้
แจ็คกี้
โอ้โหอีดอกนี่เหมาะมากเลยมันชอบ
อ่ะลองลองแกะดูเลยไหมคะ
แกะเลยค่ะ แกะเลย
ไอ้เหี้ย
เพราะเราสามคนมันอยู่ด้วยกันไง
เออ
งั้นฉันต้องได้ยุงอีกแล้วล่ะ
หาไปดูด้วย
ผู้ผามาดูแล้ว
ฉันไม่อยากเชื่อเลย
กล่องสีมาก
อ่ะดูนะคะลองดูค่ะ
อะไรอะไรไหนไหน
เฮ้ยทำดีๆ
น่ากลัวมาก
มีดอะ
มีดอะ
มีใหญ่กันนี่ดีไหม
ไปซะแล้วเงินน่ะ ไปซะแล้ว
ยังมีอีก
ว้าอุ้ยใช่เงินจริงหรือเปล่า
กระเป๋ากระเป๋า
เฮ้ยในกระเป๋าด้วย
ใช่เงินแล้วแล้วคุณแม่ลองแกะออกมาดูสิคะ
แกะให้หน่อยค่ะ
โอ้โหขโมยกูมาตั้งนาน
ไม่ใช่ไปแลกมา
เอาไปแลกมา โอ้เลิศเลย ได้กระเป๋าด้วย
สำหรับวงไหนที่ขาดแบงค์ย่อยนะคะพร้อม
เธอนี่สุดยอดแม่